สวัสดีครับพบกับเอกกี้ไทยธารามิตซูปราจีนบุรีนะครับผมวันนี้เอกกี้จะขอนำเสนอในตัว X-Pander Cross นะครับสำหรับรถ Mitsubishi ตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับผู้ขับขี่นะครับตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้มากขึ้นนะครับสำหรับด้านหน้านะครับรูปแบบการออกแบบกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นหรูหราให้กับตัวรถนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของไฟหรี่นะครับไฟหรี่จะเป็นแบบคริสตัล LED light นะครับผมตรงนี้สามารถส่องแสงสว่างได้มากขึ้น อายุการใช้งานยืนยาวมากขึ้นนะครับแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับส่วนตัวด้านข้างของตัวรถนะครับดิสเบรกอัจฉริยะนะครับผมตรงนี้ช่วยเสริมแรงดันเบรกนะครับระบบกระจายน้ำมันเบรกนะครับทำให้ผู้ขับขี่สามารถ ควบคุมรถในขณะเบรกกระชั้นชิด หรือเบรกระยะใกล้นะครับผมทำให้การทรงตัวของรถได้ดีขึ้นนะครับเรามาดูด้านในห้องผู้โดยสารบ้างดีกว่านะครับสำหรับด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ใช้วัสดุซับเสียงนะครับ รอบคันนะครับ ผมเป็นรถที่เงียบที่สุดในกลุ่มรถเดียวกันนะครับ ผมด้านในนะครับ ด้านในตัวรถจะเป็นเบาะแบบ7ที่นั่งนะครับ เบาะแถวที่ 2 สามารถปรับสไลด์ได้นะครับเลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังได้นะครับ เบาะแถวที่ 2 สามารถปรับได้ 60-40 นะครับ และแถวที่ 3 สามารถปรับได้ 50-50 นะครับ ส่วนทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ ด้านท้ายของตัวรถตรงนี้นะครับจะมีระบบไฟท้ายแบบ LED นะครับผมแล้วก็ แผ่นสะท้อนแสงตรงกันชนด้านหลังนะครับ เพิ่มความสว่างแล้วก็ปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับ อายุการใช้งานก็ยืนยาวแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วย กล้องมองด้านหลังนะครับ ผมสามารถทำให้มองเห็นภาพด้านหลังได้ชัดเจนมากขึ้นในขณะที่ ขับรถถอยหลังหรือว่าถอยเข้าที่จอดนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ผมเรามาดูทางด้านผู้ขับขี่บ้างนะครับ ในส่วนของด้านผู้ขับขี่นะครับ ผมตรงนี้จะมีระบบการลื่นไถลนะครับ ผมล้อหมุนฟรีนะครับ ผมสามารถทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถในขณะที่ล้อหมุนฟรีได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบว่าปุ่ม ควบคุมตรงนี้นะครับ สามารถอยู่ตรงพวงมาลัยหมดเลย ตรงนี้ผู้ควบคุมสามารถขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็ในระบบของเครื่องยนต์ของตัวรถนะครับ ผมเป็นแบบ เครื่องยนต์ mild นะครับ 1.5 ลิตรนะครับ 105 แรงม้านะครับ ผมตรงนี้ขับขี่สนุกสนานปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันนะครับสำหรับรถMitsubishi Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์ต่อความต้องการของคุณลูกค้าทุกๆท่าน ท่านใดที่สนใจก็มาพบกันได้ที่มิตซูไทยธาดาปราจีนบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ